สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวนะฮะวันนี้น่าจะไปส่งของนะเดี๋ยววันนี้ส่งของ นี่น่าจะมีสายพานนะฮะ สายพานนะขาทุ่นนะครับ ตอนนี้รอคำสั่งก่อน รอคำสั่งสงสัยต้องแกอาบน้ำอยู่นะฮะ เดี๋ยววันนี้ก็ดูที่จะไปลงที่ไหนนะครับ วันนี้จะไปลงที่ไหน น่าจะไปลงที่เดิมนะ ขอบคุณมากนะฮะ ขอบคุณมากครับ